เมื่อมาถึงวังมหาแฟ กระแสน้ำเชี่ยวกราก แพไม่สามารถล่องลอยอยู่ได้ จึงพลิกคว่ำลง พระพุทธรูปจมหายใต้พื้นน้ำ ข้าราชบริพารไม่สามารถงมหาได้ เรื่องรางพระคู่บ้านคู่เมืองจึงหายไป
พระองค์ที่จมน้ำไปคือพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ที่พวกเราไปกราบสักการะใช่ไหมคะ ลูกเนี่ยช่างซักไซ้จริงๆ เดี๋ยวพ่อจะเหนื่อยนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ ลูกอยากรู้พ่อจะเล่าให้ฟังต่อก็แล้วกันนะ หลังจากนั้นอีกหลายร้อยปีต่อมา
ตาดอน ตาดอน แฮะไอ้ดอน
โอ้ มีอะไรอีกเว้ยยายเหี่ยว แน่ตะโกนเรียกอยู่ได้ แก้วหูแทบจะแตกตายเลยเนี่ย หรือแกอยากให้ข้าตายไวๆจะได้ไปมีผัวใหม่เดียเนาะแกเนี่ย
เออไอเรื่องอย่างนั้นน่ะเหรอเอ็งเลิกคิดไปตั้งนานแล้ว แกนี่อย่ามาทำเป็นไอ้เท่าตันหากลับเลยยะเดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้เอ็งจะฟาดกระบาลหูลางคางแตกเลยยะ
เออข้ารออีกเล่นหรอกยายเหี่ยวบ่มีอะไรหรอกไอ้แล้วที่แกมาตะโกนเรียกข้าให้ลั่นบ้านลั่นทุ่งเนี่ยมีเรื่องอะไรอีกเอา
แฮะแกนี่ก็ขี้ลืมจริงๆนะตาดอน ก็เมื่อวานนี่อะเอ็งได้ยินแกนัดกับตามั่งตาสีไว้อะว่าวันนี้แกจะออกไปหาปลาแกลืมมาเว้อ
เออนี่ ลืมชนิดเลยยายเหี่ยวเอ้ยข้าลืมจริงๆนี่ยายเหี่ยว
ตะดอนตะดอนยิงเหี่ยว แกเตรียมของกันเซ็ตกันหรือยังเอา พวกเองมารอแกตั้งนานนะก็ยังหรือมัวแต่ซ้ำๆอยู่
แฮะยะเห็นบ่ เอ็งพูดยังมาทันขาดคำเลยยะ เขาก็มาตามนัดแล้วก็ยะไปไปแกรีบไปเร็วเข้าแม่
เออเออเออมามามานี่เหี่ยวเว้ยมาช่วยถือของที่จะได้ไปลงเรือกันเผื่อวันนี้โชคดีจะได้ปลาตัวใหญ่ๆสักตัวสองตัว ได้ราคางามๆเงินจะได้เต็มกระเป๋าได้เนาะ ไปไปไปรีบไปเถอะพวกนั้นรอนานแล้ว เออยายเหี่ยว วันนี้ดูแปลกๆในซอบนนี่ไง น้ำก็นิ่งเงียบกึบไปไง ทอดแหก็ไปเห็นในปลาติดขึ้นมาสักตัว ไอ้ทิดบางเอ้ยทิดบาง ถึงใดกันหมู่พอทางมูนะ
โอ้ยพวกเอ็งก็ยังหาปลาบ่ได้สักตัวเลยยะ แม่เอ็งว่าวันนี้มันดูเงียบยังไงสองคนเด้ยันตะดอน
เอ๊ ยายหวังว่าถ้าอย่างนั้นนะ ไปดูตรงนู้นวะนู่นนะทางบนนู่นนะทางหวังมะขามแฝบนู่นนะ
นู่นน่ะเลย
เออเออเออเขาบอกไอ้น้ำมันลึกดีหวังมันก็กว้าง เผื่อทีป่านี่ไปรวมอยู่นั่น จะได้คนละตัวสองตัวจะได้กลับบ้านกัน
เออไปไปไปก็ไป
แฮะ แกนี่ยังก็เป็นหมอดูซะเนาะตาดอนรู้ไปซะทุกเรื่องตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบซะเนาะแกยะ
เอ๊ เอ็งนี่สอบติข่าไปเรื่องนี้ยายเหี่ยว
เอ้าเอ็งก็พายมาถึงวังมะขามแฟบแล้วก็เนี้ยแกก็รีบทอดแหไว้ไว้พ่อแม่ประเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำนะเอ็งก็รู้สึกกลัวๆเหมือนกันนะยะ
เอ๊ะแกนี่จะไปกลัวอะไรเว้ย ข้าอยู่กับแกทั้งคนเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก มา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 ขอกอดจังหน่อยเว้ยจะได้หายกลัว
อย่ามาสลอหลายตาดอนแกนี่แกจนหัวงอกหมดแล้วก็ยะเดี๋ยวเขาจะเอาไม้พายฟาดจนหัวลางคางแตกนะเมีย
โอ้ยเจ้าเหี่ยวเว้ยหยอกล้อเล่นก็บ่ได้เลยซะเนาะก็ตามภาษาคนแก่
ดอน
โอ้ย
แกได้ปลาถึงบ่ เอ็งทอดแหจนแขนจะรุดยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยยะ
เฮ้ยมันก็เหมือนกันได้แล้วเป็นไงก็ไม่รู้ทอดจนไหลจะลาพ้นแต่เลยเนี่ย ไม่เห็นได้ปลาสักตัวปลาไปตามถิ่นตรงไหนก็หมดเลยเนี่ยหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางจะไม่ให้เราจับได้
แม่ตาดอนแกก็พูดพล่อยๆไปเลยไปเลยยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งจะตีอีกหรอกเนี่ย
เอ้า มัวแต่เถียงกันอยู่เนี่ยรีบทอดแหกันเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี่ยวเว้ย
ไหนเอา
นะดูดูเกิดอะไรไม่รู้นะ
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหนตาดอน
ดูนะดูนะดูแม่แม่ทำไมน้ำจะคอยเป็นฟองพุดขึ้นนะนะดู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 
เออเออไหนไหนไหนพายไปดูที่
นั่นนะไปทัว หวงมะขามแฝดเรานะ
เออเออไปดูที่นั่นมันอยู่ตรงไหนเอาหน่อยอู้อยากอยากเห็น
เออเออไปไปไปดูกันใกล้ๆพายเรือดีๆแม่รู้สึกว่าเรือมันจะหมุนหมุน มันจะลมเหมือนสักคนนะ
แม่อย่าหาเรื่องเลยอย่าตาดอนเองก็พายอย่างดีแล้วก็อย่าแกอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็ยันมันจะลม
จะโดนตีตกน้ำตกท่าพี่แกนี่
กลัวกลัวมันจะลมเดี๋ยวพายดีๆไปไปไป
ไปไปดูสิ
ณเวลานั้น แสงพระสุรีส่องประกายฉายแสงกระทบผิวน้ำ เกิดแสงระยิบระยับเป็นที่อัศจรรย์ และแสงพระพุทธรูปเหลืองทองอร่าม ต้องแสงพระสุรี เปล่งรัศมีโชติช่วง ดูองค์พระพุทธรูปงามสง่า เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคน องค์พระพุทธรูปได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานณวัดไตรภูมิ สร้างความปลื้มปิติให้แก่ชาวเพชรบูรณ์ทุกคน ที่รอคอยการกลับมา ของพระพุทธมหาธรรมราชา ที่หายสาบสูญไปแล้วเป็นเวลาหลายร้อยปี
แล้วทำไมจึงต้องอุ้มพระดำน้ำล่ะคะคุณพ่อ
ปีต่อมา ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ เป็นวันทำบุญศาสตร์ไทย พระพุทธมหาธรรมราชาได้หายไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทิศมึงเห็นเหมือนกูเห็นบ่นะ
อย่าบอกเด้อว่ามึงก็เห็นเหมือนกูอะ ตายหาแล้ว หลวงพ่อหายหลวงพ่อหาย ตรงนั้นเลย หลวงพ่อหายแล้ว
เฮ้ยทิศหลวงพ่อจักไปบิณฑบาตตรงไหนวะยังไม่กลับมาเลยเนี่ย
กูหมายถึงพระพุทธมหาธรรมราชานะที่ตั้งอยู่ตรงนู้นนะ ตอนนี้หายไปแล้ว ฮะ พระพุทธมหาธรรมราชาหายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พระหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
พระหายพระหาย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาช่วยกันหาแล้วเร็วเร็ว
ลูกพี่ลูกพี่เอ็งว่าไปหาท่านเจ้าเมืองกันเถอะ เดี๋ยวเอ็งจะไปตะโกนบอกชาวบ้านให้มาช่วยกันหา
ไปไป
ไปไปไปไว้ไว้ช่วยกันช่วยกันค้นหา
โอ้ค่ะหายช่วยกันหาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พวกมึงโวยวายเสียงดังอะไรกันวะเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วท่านเจ้าเมืองครับ พระหายไปตรงไหนแล้วครับ
ข้าก็เห็นอยู่เต็มวัดนี่นะ พระรูปไหนของเองวะที่ว่าหายไปอ่ะฮะ
ก็พระพุทธมหาธรรมราชานะครับ หายไปแล้วเหรอ
ฮะ เรื่องใหญ่แล้ววะ พวกมึงทั้งหมด จงเร่งกระจายข่าวแก่ชาวบ้าน ให้ช่วยกันตามหาให้ทั่วณบัดเดี๋ยวนี้ หากใครพบพระพุทธมหาธรรมราชากูจะตบรางวัลให้
ครับผม
แล้วพระที่หายไปล่ะคะ พวกเขาหาเจอไหมคะคุณพ่อ
หลังจากนั้น ได้มีชาวประมงกลุ่มหนึ่ง ออกหาปลาที่วังมะขามแฟบ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มมานะพุกพุกโผล่อยู่ตรงนู้นนะ
ตรงไหนเอาไหนเอาอยู่ตรงไหนเอา
นู่นเอาตรงนู้นเอาตรงผิวน้ำนู่นเอา
เฮ้ยกูก็เห็นก็นะคงมาใส่ผีออกว่า
ไปไปงั้นเราพายเรือไปดูไกลๆกันดีกว่าว่า
ไปไปไป
ไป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 เร็วเร็วพวกเราช่วยกัน
ไปดูกันใกล้ๆไป
เอาเฮ้ย นั่นพระพุทธมหาธรรมราชาที่หายไปนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอพระพุทธมหาธรรมราชาแล้วอยู่นี่เอง <laughs> เอาพวกเราช่วยกัน
ในที่สุด ชาวประมงเหล่านั้นน่ะก็สามารถอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา มาประดิษฐานที่วัดไตรภูมิได้อีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นถึงสามครั้ง และทุกครั้งที่หายไป ก็จะไปพบที่วังมะขามแฟบ สถานที่พบครั้งแรกนั่นเองลูก
แล้วยังไงต่อล่ะคะคุณพ่อ
ชาวเพชรบูรณ์เชื่อกันว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธมหาธรรมราชา ทำให้เราชาวเพชรบูรณ์อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และเกรงว่าท่านจะหายแอบไปดำน้ำเล่นอีก จึงได้มอบหมายให้เจ้าเมืองในขณะนั้น หรือผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันนี้ล่ะลูก อุ้มท่านไปดำน้ำเสียเอง จนได้เกิดประเพณีอุ้มพระดำน้ำขึ้นไง โดยทุกวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบซึ่งตรงกับวันศาสตร์ไทย เจ้าเมืองเพชรบูรณ์จะต้องอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา แห่ลงเรือไปทำพิธีอุ้มพระดำน้ำณบริเวณวังมะขามแฟบ สถานที่พบท่านแต่ดั้งเดิมทุกปี ประเพณีอุ้มพระดำน้ำของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จึงเกิดขึ้นเป็นประเพณีสืบต่อกันมา และเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่ชาวเพชรบูรณ์ภาคภูมิใจนะลูกเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ อย่างนี้เองถึงมีประเพณีอุ้มพระดำน้ำ
งั้นพวกเราพาคุณตาคุณยายคุณปู่แล้วก็คุณย่าไปดูงานประเพณีนี้กันเลยทุกคนไปแล้วเข้า
เรือหน้าแปร
อืมไม่เห็นหรอก
ลอยปลิวลำเหนือลำ ห้า ให้ เมือง เรืองยศ สี พร้อมทั้ง ดีและ สัต ตา เรือขบวนพระ ล้วนลำไกร พระ คุณคน ตายลายหาย อ่อน ห้า ให้ พระ พร้อม ล้วนนานนอน กระบวนโอ เอ มา เฮ เฮ เฮ
ขออำนาจแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้โปรดมาบันดาลให้ฟ้าฝนเมืองเพชรบูรณ์ตกต้องเกื้อกูลชาวประชาตามฤดูกาล ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ด้วยเถิด ขออำนาจแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้โปรดมาบันดาลให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์ทั่วหน้า ร่วมรักษาความสามัคคี มีความขยันหมั่นเพียร ทันต่อเหตุการณ์ ดำรงอยู่ในความเสียสละ ปฏิบัติตามกฎหมายแห่งบ้านเมือง นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เพชรบูรณ์ด้วยเถิด ขออำนาจแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้โปรดมาบันดาลให้เศรษฐกิจ การเกษตรการค้าขายและการอุตสาหกรรม นำความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มพูนมาสู่ชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด ขออำนาจแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้โปรดมาบันดาลส่งผลให้การคมนาคม ตลอดสาธารณูปโภคทั่วไป มีความเพียบพร้อมทุกแห่งหน ส่งผลให้มีความสุขสะดวกสบายแก่หญิงชายชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด ขออำนาจแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้โปรดมาบันดาล ให้ประชาชนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งหลาย ปราศจากอันตรายและภัยธรรมชาติทั้งปวง ลุล่วงสู่ความสงบร่มเย็นเป็นทวีคูณแก่เมืองเพชรบูรณ์ด้วยเถิด ขออำนาจแห่งองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้โปรดมาบันดาลให้เกิดผลความรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา ชาวประชามีศรัทธาเลื่อมใส ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดี จงบังเกิดมีแก่ชาวเพชรบูรณ์ด้วยเถิด
ท่องพิสุทธิ์พุทธธรรม กำฟ้า องค์พระพุทธมหาธรรมราชา ยิ่งใหญ่ บารมีแห่งองค์พระ ศูนย์รวมใจ ร่มเย็นใน ใบบุญ อุ่นปัทภี งานศาสตร์ไทยใช้ไหล ล้ำค่า อัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา สง่า สิงห์ อุ้มองค์พระลงทรง ในวารี หนึ่งเดียวใน โลกนี้ ที่เพชรบูรณ์